กล้วยแก้กรดไหลย้อนได้จริงหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทย Piramon Karnkunwithit จากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ กล้วยแก้กรดไหลย้อนได้หรือไม่นะคะ ในทางการใช้ในทางภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะคะ เรามีการใช้มานะคะ หลายร้อยหลายพันปีนะคะนะที่บันทึกได้หลายร้อยปีนะคะ มีการใช้ว่าเราจะต้องใช้ยาอย่างไรปรุงยาอย่างไรช่วยเหลือคนไข้อย่างไรนะคะ เมื่อเรามีทรัพยากรของเราแล้วนะคะ แล้วเราก็มีวิธีการใช้มาตั้งแต่โบราณนะคะ อย่างน้อยก็บรรเทาสุขภาพผู้ไข้ได้นะคะ กรดไหลย้อนในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ก็คือเกิดจากว่าเมื่อเรามีความร้อนในระบบทางเดินอาหารนะคะ ก็ทำให้ไอความร้อนนะคะ มันระเหยขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับว่าในท้องเรานะคะ มีการเดือดนะคะปะทุขึ้นมานะคะ แล้วก็ไอความร้อนมันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมันก็จะมีการวาบนะคะของความร้อนขึ้นมานะคะ ในท้องเราเดือดประมาณนั้นนะคะ ในท้องร้อนนะ ทีนี้การใช้กล้วยนะคะ มันก็พอช่วยได้ในเชิงการบรรเทาอาการนะคะ มีวิธีการรักษา มีวิธีการแก้ดูแลตัวเองได้หลายแบบนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ถ้าเราจะรักษานะคะ เราจะต้องมาดูต้นเหตุนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเหมือนกันนะคะ ต้นเหตุอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องมาดูความร้อนความเย็นของข้างในร่างกายนะคะ มีวิธีการใช้นะคะ อยู่ในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ จะเห็นนะคะ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านนะคะ เราใช้ช้อนนะคะ ไปเสียบที่ลำต้นของกล้วยนะคะ จะมีน้ำไหลออกมานะคะ น้ำที่ไหลออกมานะคะ จากต้นกล้วยนะคะ มันก็จะมีรสฝาดสมานนะคะนะมีสารพวกกลุ่มแทนนินนะคะ ก็จะมาช่วยเคลือบนะคะ เคลือบกรดในกระเพาะนะคะ ไม่ให้มันปะทุขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือช่วยทุเลาอาการได้นะคะ แล้วก็ช่วยรักษาแผล ในระบบทางเดินอาหารได้นะคะ จากข้อมูลขององค์การอาหารและยานะคะ บอกไว้ว่ากล้วยดิบมีสารสำคัญนะคะ ได้แก่สารแทนนิน แล้วก็สารซีโต นิโดไซด์นะคะ มีผลช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนนะคะ โดยสารแทนนินมีฤทธิ์ฝาดสมานใช้อาการแก้ท้องเสียได้นะคะ แล้วก็สารซีโตอินโดไซด์นะคะ เป็นสารประเภทลูโคไซยานิดินนะคะ มีฤทธิ์ในการป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ทีนี้นะคะกล้วยน้ำว้าในทางการแพทย์แผนไทยนะคะเราสามารถดูข้อมูลได้ในสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะหมอมีเขียนให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานไว้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะเอามาศึกษาดูนะคะ มีวิธีใช้เป็นสมุนไพรที่ใช้เดี่ยวได้นะคะ ใช้บรรเทาอาการตัวเองเวลาเราไม่สบายนะคะ เป็นตู้ยาสามัญประจำบ้านนะคะ เริ่มต้นจากการทานกล้วยนะคะนะกล้วยน้ำว้านะคะ มีประโยชน์นะคะ ถ้าเราทานวันละลูก แต่ทานมากไปก็ไม่ดีนะคะ อธิบายนิดนึงนะ ถ้าเราทานกล้วยดิบนะคะ มันจะมีแป้งนะคะ แล้วมันจะมีความฝาดของกล้วยนะคะ รสฝาดในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ฝาดสมานนะคะ ถ้าทานมากไปนะคะ มันจะแสลงท้องผูกนะคะทำให้เราท้องผูกง่ายแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรากินแบบกล้วยดิบมากๆ มันก็จะมีแป้งไปเกาะตามทางเดินอาหารนะคะนะแนะนำนะคะ ถ้าเราไม่ได้ท้องเสียนะคะนะให้กินเป็นกล้วยแบบสุกจัดๆนะคะ มันก็จะมีสรรพคุณบำรุงธาตุนะคะ เห็นไหมคะ แค่กล้วยอย่างเดียว ถ้าเรากินผิดวิธีนะคะ จากเราปกติก็สามารถทำให้เราไม่ปกติได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปรึกษาเรื่องสมุนไพรนะคะ กับแพทย์แผนไทยนะคะ เราก็จะได้วิธีได้ความรู้มากมายนะคะ มาดูแลตัวเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่ข้างในมันร้อนนะคะ ระบบทางเดินอาหารร้อนนะคะ ก็จะทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมานะคะต้องมาดูที่ต้นเหตุนะคะ ว่าคนไข้มีความเครียดไหม ถ้ามีความเครียดนะคะ ก็จะทำให้กรดหลั่งในท้องเยอะนะคะ อย่างที่สองนะคะ พักผ่อนเพียงพอหรือเปล่านะคะนะดื่มน้ำน้อยหรือเปล่า เพราะว่าถ้าดื่มน้ำน้อยนะคะ คิดเป็นหลักทางวิทยาศาสตร์ง่าย ๆนะคะ ถ้าเรามีกรดอยู่นะคะในแก้วนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะกรดมันก็จะเจือจางลงนะคะนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่น้ำลงมาในกรดน้อยนะคะกรดมันก็จะเข้มข้นแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดการกัดท้องข้างในนะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำสำคัญนะคะ มาช่วยทำให้ระบบข้างในความเข้มข้นของกรดมันเจือจางลงได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนขับถ่ายยากนะคะ ขับถ่ายออกไปไม่หมดนะคะ อุจจาระมันค้างอยู่ตามลำไส้นะคะ ก็ทำให้ลำไส้บีบตัวลงด้านล่างไม่ได้นะคะ เรากินอาหารของใหม่เข้าไปนะคะ มันก็กระอักกระอ่วนกันอยู่ด้านในนะคะ เข้าทางปากใช่ไหมคะ ควรจะออกด้านล่างมันก็ออกไม่ได้ มันก็เลยปะทุขึ้นด้านในนะคะ ดังนั้นนะคะ ต้นเหตุสาเหตุของการรักษาเรื่องกรดไหลย้อนนะคะ ต้องมาตรวจดูนะคะ ว่าต้นเหตุจริง ๆ มาจากอะไร การทานสมุนไพรนะคะ ไม่ควรจะทานยาวเกินไปนะคะ เพราะว่าร่างกายเราต้องมีสมดุลความร้อนความเย็นนะคะ ร้อนไปก็ไม่ดีเย็นไปก็ไม่ดีนะคะ จะต้องจูนเข้าตรงกลางนะคะ ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูนะคะ เปลี่ยนไปตามภูมิภาคแบบนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำแนะนำง่ายๆในการดูแลสุขภาพนะคะ 1นะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ 2นะคะ ลดความเครียด 3นะคะ ดื่มน้ำให้พอเพียงนะคะ ให้ดูสีปัสสาวะถ้าสีใสแปลว่าใช้ได้นะคะนะอุจจาระให้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ มันจะเป็นการรับออกซิเจนเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะทำให้เลือดเราเป็นกรดน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้ระบบข้างในนะคะ มันกระจายเลือดกระจายลมได้ดีขึ้นนะคะ เราต้องช่วยหัวใจเขาหน่อยนะคะ พอปอดขยายตัวดีหัวใจมันก็จะได้มี แรงปั๊มไปให้เลือดลมมันเดินดีแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเราอยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะนะลองปรึกษาแพทย์แผนไทยได้นะคะ เขาก็จะตรวจดูความร้อนความเย็นเราแต่ละช่วงนะคะ แล้วก็ปรับสมุนไพรนะคะ เป็น personalized medicine นะคะ เราสามารถให้อาหารเป็นยาได้นะคะ ถ้าเรายังไม่ป่วยนะคะ แต่ถ้าเราป่วยแล้วเราก็จะแก้ที่ต้นเหตุนะคะทำให้อาการที่เราเป็นทุเลาลงนะคะ แล้วก็ให้ต้นเหตุเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ จะได้ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ